คลิปนี้ฝนจะมารีวิวความต่างระหว่าง Everest Sport Package B ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท กับ Everest Sport Special Edition ราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองรุ่นนี้ต่างกันเพียง สามหมื่นสี่พัน บาท แต่ได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ อย่างคันแรกเลย คันนี้เป็น Everest Sport นะคะ สีน้ำเงิน ฝนจะบอกว่าความต่างกันนะคะ ต่างกันที่ชุดแต่งค่ะ เพราะว่าในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าออปชันฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบเดิมๆนะคะ เป็นแบบล้อแม็กลายดำเงาสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ เปอร์เซ็นต์ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า ค่ะ นี่ นี่ดูรอบคันกันนะคะ
Hands collide
ไฟท้าย Signature ค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ต
like waves on the shore. Every touch leaves me craving.
และคันนี้จะเป็นรุ่น Everest Special Edition ค่ะ เป็นสปอร์ตนะคะ แต่ความต่างที่ก็จะได้เป็นอักษรอะคริลิก Everest นะคะ และ wrap หลังคาครึ่งคันค่ะ ตั้งแต่เสา A นะคะ ไปจนถึงสปอยเลอร์ข้างหลังเลยค่ะ ซึ่งทำมาจาก Ford นะคะ Ford Thailand เลย
You and I,
นี่คือความต่างนะคะ สองจุดแล้วนะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ที่มีสัญลักษณ์ Signature สีแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความเท่ไปอีกแบบค่ะ
A rhythm of hearts. No need to pretend. This love story will never end. Whisper your
แต่ว่ารุ่น Special Edition นะคะ เขาผลิตมาแค่สองสีนะคะ มีเป็นสีขาวมุกแล้วก็สีบรอนซ์เท่านั้นเองค่ะ ส่วนรุ่น Sport Package B นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งสีขาวมุก สีดำ สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์ด้วยค่ะ และที่พิเศษคือสีน้ำเงินคันนี้ของเราหายากแล้วนะคะ ตอนนี้ ป้าเดี๋ยวฝนพาไปดูภายในนะคะ ภายในทั้งสองแบบเนาะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นภายในของรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าปรับได้ แปด ทิศทางค่ะ พร้อมกับพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มีให้โหมดการขับขี่ สี่ โหมดด้วยกัน มีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะคะ ครบเลย แล้วก็ในเรื่องของออปชันเรื่องพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวฝนกลับกล้องก่อน
Where the seasons
อ่ะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ ที่เรามีระบบเทคโนโลยีการขับขี่มาให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ with Stop and Go เนาะ และก็อ่า Limit Setting ค่ะ พร้อมกับ Lane Keeping Lane Settling นะคะ ก็มีให้ใช้งาน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลค่ะ พร้อมกับหน้าจอแสดงผลตรงกลาง สิบสอง นิ้วนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ แท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ เบาะหนังถือว่าดูดีนะคะ ดูหรูหรา นี่ก็เก็บของนะคะ เก็บได้เยอะเลย
Like waves on the
นี่กระจกตัดแสงออโต้ค่ะ
Every touch leaves me
ฝนพาไปดูด้านหลังบ้าง นี่ก็เป็นด้านหลัง
Colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an
ปรับเอนได้นะคะ หรือว่าจะพับราบนะคะ ตั้งแต่แถวที่สองจนถึงแถวที่สามได้เช่นกันค่ะ มีที่ชาร์จให้ด้วยนะ ข้างหลัง
You and I forever.
ปรับอุณหภูมิได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูแถวที่สามกันค่ะ
Your light remains through every storm.
เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ
Ease my pain, a rhythm of hearts.
นี่
Need to
นี่คือปรับ
love story will
ปรับราบเนาะ แล้วก็วาง topper ข้างหลังนะคะ ถือว่าสบายเนาะ เผื่อไปเที่ยวเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าบรรทุกสัมภาระนะคะ ก็ใช้งานได้ดี แล้วก็ยังมีชุดแม่แรงนะคะ มีอะไหล่ให้ด้วย ติดกับตัวรถเลยค่ะทุกคน
You and I
นี่
wild
อ่ะ ส่วนคัน Sport Special Edition เหมือนกันนะ เดี๋ยวฝนเปิดภายในให้ เหมือนกันเลยค่ะทุกคน นี่ บอกเลยว่าทั้งสองคันนี้นะคะ ต่างกันเพียงชุดแต่งเท่านั้นเอง ชุดแต่งก็เดี๋ยวย้ำอีกทีนึง ถ้าลูกค้าเลือกเป็น Sport Special Edition เขาผลิตมาเพียงสองสีนะคะ เป็นสีสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีบลอนด์ค่ะ สิ่งที่ได้มาก็เป็นล้อแม็กเลย ล้อแม็กที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มีเฉพาะ Ford นะคะ ที่เขาออกแบบและผลิตสีแดงแบบนี้เนาะ และก็เป็นตัวแรปหลังคาครึ่งคันค่ะ พร้อมกับอักษรอะคริลิกเอเวอเรสต์หน้ารถนะคะ ในส่วนของข้างหลัง ความเป็น Ford Everest Sport ก็คงความไฟท้าย signature เท่ๆแบบนี้อยู่แล้ว
Rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I
นี่
forever, wild and free.
เป็นรถ Ford รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่สมรรถนะครบ ช่วงล่างนุ่มนะคะ เดินทางไปกันทั้งครอบครัวสบาย
Hands collide
ก็
like waves on the shore.
เบื้องต้นนะคะ ก็รีวิวความต่างระหว่าง Everest Sport Package B หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท กับ Everest Sport Special Edition หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถ Ford Everest Sport Special Edition คันนี้ฝนหั่นราคาไปเลยค่ะ ได้ราคาลดเท่ากับรุ่น Everest Sport คันนี้ไปเลย เพราะว่าเขาทำเพียงสองสีเท่านั้นนะคะทุกคน ฝนก็กลัวจะหมดก็อยากให้ลูกค้าได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุด หรืออยากได้รถ Ford Everest รุ่นอื่นก็ได้ส่วนลดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด หรือรับเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงสุด ห้า ปีนะคะ พร้อมกับเลือกรับเป็นส่วนลดเงินดาวน์ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็มาปรึกษาฝนได้นะคะ ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเปรียบเทียบสเปครถ หรือว่าเปรียบเทียบเรื่องอาสอบถามเรื่องชุดแต่งได้ทั้งหมดเลยค่ะ การจัดไฟแนนซ์ฝนยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านไหนดูจนจบคลิป รับไปเลยบัตรน้ำมัน สามพัน บาท เพียงแค่capture หน้าจอนี้ให้ฝนนะคะ แล้วก็ส่งมาพร้อมกับเงื่อนไขจองรถภายในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft.
คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ
Yeah. Do you mind if I come through?
Flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story Will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.